จะเป็นทุกคันเพราะว่าเขาเริ่มต้นใช้ที่200 บาร์
ครับ
นะครับ พอเหลือ10 บาร์เหลือ5 บาร์ก็จะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ นะครับ ตรงนี้อย่าไม่ต้องวิตกก็คิดว่า จะปรับตัวได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง สำหรับพี่นะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนดื้อๆนี่อาจจะเป็นวันเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นจำไว้ว่ายังไงก็ตามเราต้องปรับให้เข้ากับ ความไว ของการเร่งคันเร่งอย่างเช่นเราขับคัมรี่ 2,000 กับขับ 2,400 เนี่ย แตะเนี่ยเราจะเห็นเลยถ้า 2,400 แตะปุ๊บกระโจนเลย
กระโจน
ฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 2,000 เนี่ยเราจะแตะมันจะขึ้นเนิบๆนะครับหลักการจะคล้ายๆกันนะครับ เป็นไงครับอยากจะให้ช่วย เป็นวิทยาทานกับ คนที่ ช่วยประเทศชาติเผาน้ำมัน
ก็ใครยังไม่ตัดสินใจก็ลองศึกษาดูครับ
<laughs> อยากจะแนะนำยังไง ครับ
ศึกษาดูแล้วก็ลองตัดสินใจดูแล้วก็ สิ่งที่ตัดสินใจ อย่าถามชาวบ้าน
ครับเชื่อมั่นตัวเองนะครับเพราะกระเป๋าตนเองนะครับแล้วก็การบ้านนั้นนะครับ ทุกแวดวงนะครับทุกการศึกษานั้นนะครับต้องเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับขอให้มีความเชื่อมั่นตนเอง อย่าได้ฟังกระแสรอบด้านเพราะว่า คนที่ไม่ได้ทำการบ้านมาจะตอบโจทย์ได้เท่าคนทำการบ้านได้อย่างไรใช่ไหมครับพี่ครับ
ครับ
ฉะนั้น ผมได้เรียนใน วิดีโอในก่อนติดแล้วนะครับว่า แอบย่องย่องมาติด ไม่บอกใคร เดี๋ยวจะเจอฝ่ายค้าน <laughs> ครับเพราะว่าการติดตั้ง NGV นั้นนะครับ โดยเฉพาะ NGV สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนั้นนะครับ กระแสสังคมที่ทัดทานค่อนข้างจะสูงมากนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อเศรษฐกิจในครัวเรือนของท่านเองนะครับก็อยากจะให้ มีความเชื่อมั่นตนเองแล้วก็มาพิสูจน์ ตามข้อมูลนะครับข้อมูลในเว็บไซต์เราในสื่อเราที่เราได้ทำไปนะครับเป็นข้อมูลที่ สวนกระแสสวนหลักการของในแวดวงทั้งสิ้นนะครับเช่นแรงม้าบวกนะครับแรงบิดบวกซึ่งกระแส ของสังคมที่เขาเล่นกันส่วนใหญ่จะ แรงม้าลบแรงบิดลบนะครับความร้อนบวกนะครับของเราแรงความร้อนลบนะครับซึ่งตรงข้ามทั้งสิ้นนะครับและก็วันนี้นะครับ คุณพี่ได้มาพิสูจน์กันแล้วนะครับว่า ในเรื่องของ แรงม้านะครับ คุณพี่ท่านบอกว่าสะใจ วันนี้ได้เห็นข้อเสียแล้วมั้งเรื่องคันเร่งเนี่ย จะยากนิดนึงยากมากไหมครับ
ก็ คุมยากพอสมควร
คุมยากพอสมควรนะครับสำหรับ
เพราะว่ามัน แต่นิดเดียว
ฮะ
นิดเดียวจริง
นิดเดียวมาก็เรียกว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่า สำหรับบางท่านก็อาจจะมองเป็นข้อบวกนะครับสำหรับบางท่านก็อาจจะมองเป็นข้อลบสำหรับคุณพี่นี่คิดว่าเอาเป็นว่าสัมผัสแรกนี่อาจจะมองติดลบนิดนึงใช่ไหมครับ
ๆไม่
ไม่ลบลบหรือ
ไม่ไม่เลยครับ
บวกบวกใช่ไหมชอบใช่ไหมครับ
ชอบเลย
อ้าวโอ้โห ผมมีลูกค้าที่ผมคงมีความสุขมากนะครับ <laughs> ผมเจอบางคนก็บอกโอ้โหคันเร่งไวเกิน
<laughs> ชอบชอบมาก
<laughs> เออ
เพียงแต่ว่าเราต้องปรับตัวไปหามันหน่อย
อ่าฮะปรับตัวหาใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า ก็ถือได้ว่า
ก็
จริงๆแล้วสำหรับคนที่มีหัวใจก็เรียกว่าขับรถนะครับ หรือนักเลงรถนั่นเองนะครับก็คือว่าในเรื่องของ hot power เนี่ย ไม่มีใครไม่ต้องการนะครับ คำว่า hot power ก็คือเป็นแรงม้านะครับแรงม้าก็คือเราทำไมถึงใช้คำว่า hot power ก็คือม้าเนี่ยไม่ใช่ม้านี่ไม่ใช่ว่าเป็นตัวแบกกำลังม้าก็คือเป็นตัวที่วิ่งไวนะครับ ม้าก็คือให้คนขึ้นไปขี่คนหนึ่งแล้ววิ่งได้ไวนะครับ ซึ่งแตก